What?
ตรงไปเลยครับพี่ เป็นหมดแล้วครับ ครับ ครับ
แบตน่าจะเสื่อมมั้งครับพี่
เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ ขี่มาแล้วดับเลยเหรอครับ
ใช่ครับดับกลางอากาศเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาตัววัดไฟกันเลย มีไฟ
แบตนานแล้วเหรอครับ
สีขาวสีขาว12นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก็ได้ครับ โอเคจำเลยเองเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวบอกครับพี่ เตรียมตัวสตาร์ทได้เลยครับที่รถเลย น้ำมันมีใช่ไหมครับ
มีครับ
รอแป๊บนึง
โอเคครับ
ลองเลยนะ
โครงการทน12โครงการทน12เดี๋ยว โครงการ1โครงการทน1ทน12พร้อมกำลังวอ
เอาเลยครับสตาร์ทเลย
แยกสะพานมัฆวานทาง 93 936 934
มันปล่อยแล้วมันก็ตัด
สภาพอากาศ โปร่งโล่งท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีฝนตกเปลี่ยน
ใช่เด็ดก็มีนะครับเมื่อกี้เด็ดมี12กว่าหน่อยๆเลย ไม่ใช่ปั๊มติ๊กเยอะอะไรแบบนี้
โครงการทน1โครงการทน2
ได้ชาร์จ
อันนี้เติม95ไหม 20เลย ลองดูก่อน
น้ำมันมีใช่ไหมครับ
มีครับ
โอเคตอนนี้รอสตาร์ทแล้วนะครับ มาลุ้นกันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูให้ครับเดี๋ยวไปดูให้ก่อน
เฮ้ยไม่อ่ะกินออก ไม่อ่ะ
โอเคน้ำมันหมดนะครับ น้ำมันหมดพี่ <coughs> เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับ